ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเลือกไปเรื่อยๆ180 วันให้ถึงก็เปิดสภาได้โหให้มันหน่อยครับมันอ่านรัฐธรรมนูญยังไงครับ คือหลักแล้วเมื่อไม่ได้ ก็ถือว่าเปิดไม่ได้ก็ต้องไปเลือกตั้งใหม่ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็เท่ากับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ เมื่อโมฆะก็ไปดำเนินการแต่มันทำใจรับไม่ได้ครับเพราะตอนนี้มันตั้งใจไว้ในวันที่2 กุมภาหวังว่าเมื่อเลือกตั้ง2 กุมภาเสร็จจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แต่ผลที่สุดกลายเป็นความย่อยยับที่ยิ่งใหญ่ของทักษิณใช่ไหมของระบอบทักษิณโหยมาอีกทีวันที่2 กุมภาเป็นวันที่โคตรโง่เลยใช่ไหมครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ลามมาเรื่อยๆจนถึงเหตุที่ว่าเมื่อครบ30 วันเราก็ต้องหาทางไปสอยมันลงจากการทำหน้าที่ก็ดูข้อกฎหมายพลิกไปพลิกมาก็คงจะมีหลายๆคนไปดำเนินการแล้วครับซึ่งถ้าไปดำเนินการ มีผลต่างๆมันก็ประกอบกับหลายๆเรื่องไม่ว่าปปช.ก็จะชี้มูล โกงจำนำข้าวต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือตอนนี้ ประธานวุฒิที่ไปแก้รัฐธรรมนูญนั้นผมเชื่อว่าในอาทิตย์นี้น่าจะมีข่าวดีจะเป็นคนแรกที่ถูกประเดิมว่า จะต้องถูกถอดถอนแล้วก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเพื่อเปิดทางให้วุฒิสภาตั้งนายกคนกลางได้ใช่ไหมครับ ส่วนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตัวยิ่งลักษณ์นั้นงอมโลกอยู่แล้วอยู่ได้อย่างเดียวก็คือด้านเขาไว้ดื้อเขาไว้ไม่ยอมอย่างเดียวแต่ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าพลังสังคมจากท่านประชาชนพลังสังคมจากข้าราชการที่กดดันเข้ามาขนาดนี้จะทำให้เราไม่มีทางหาทางออกให้กับประเทศไทยได้เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ายิ่งลักษณ์อยู่ในตำแหน่งรักษาการนั้นมันเป็นทางจุกขวดเป็นจุดที่เป็นทางที่ขวางทางในการปฏิรูปประเทศไทยขวางทางในการที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาของประเทศชาติที่สำคัญมันขวางทางทำให้ประชาชนชาวนาเขาเดือดร้อนอย่างมหาศาลใช่ไหมครับเราจะต้องขจัดมันออกไปโดยเร็วที่สุด เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีใช่ไหมครับท่านประชาชน ผมก็หวังว่าพลังสังคมจะกดดันไปแต่ในขณะเดียวกันผมเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเป็นฝ่ายที่ทำหน้าที่ในวุฒิสภาเราก็จะดูข้อกฎหมายต่อไป แต่วันนี้ก็ค้นพบอีกประเด็นแล้ว แต่ประเด็นที่ผมเตรียมไว้นั้นผมขอใช้เวลาอีก3 วัน จะศึกษาถ้ามันครบถ้วนก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะเพิ่มน้ำหนักในการที่ไล่ยิ่งลักษณ์ออกไปให้โดยเร็วใช่ไหมครับ ยิ่งลักษณ์ไปอยู่แล้วแต่เราต้องการให้ไปเร็วที่สุดใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่าการต่อสู้ทั้งหมด ที่ทำมานั้น เราชนะมาตลอด แต่อย่างที่เรียนไว้ไม่ทราบได้แจ้งหรือยังว่า เรา ทางยิ่งลักษณ์คิดอยู่อย่างเดียวว่าเขาจะชนะ เขามีหนทางเดียวที่จะชนะเราได้ หนทางนั้นก็คือเขาหวังที่สุดเลยว่าคปท.จะเลิกประชุมเลิกชุมนุมที่นี่เรากลับบ้านไปเขาชนะแง่ๆท่านยอมไม่ยอม ผมนึกว่าท่านอยากให้เขาชนะโดยท่านกลับบ้านตกลงท่านไม่ยอมใช่ไหม แต่ถ้าท่านไม่ยอมมันก็จะกลับกันกลายเป็นมันแพ้แง่ๆใช่ไหมครับ คนในทางการเมืองนั้น โดนขนาดนี้ อยู่ประเทศไหนหรืออยู่รัฐบาลไทยในอดีตไม่มีใครก็อยู่ได้หรอกครับ แต่มันทนมหาทนเพราะเหตุหลายๆเหตุแต่ท่านประชาชนเชื่อนะครับว่าถ้ามันต้องไปก็คือไปแล้วไปรับเลยใช่ไหมครับไม่มีวันกลับมาได้อีกแน่นอนใช่ไหมครับ ความคุ้มค่าของพวกเราในฐานะต่อสู้อยู่ที่นี่ ก็จะอยู่ที่เราจะต้องชนะจนสุดท้ายถ้าชนะครึ่งครึ่งกลางๆท่านจะเสียใจไปตลอดชีวิตดังนั้นท่านต้องชนะให้เด็ดขาดใช่ไหมครับ เมื่อไรเราชนะเด็ดขาดได้แล้วเราจะได้ภูมิใจ ได้เล่าให้ลูกลูกหลานหลานฟัง